มื้อนี้นะคะก็ออกมา ซ่อมแซมฮั้ว อ้อมนากับแม่ หลังจากเฮ็ดฮั้วแล้วก็เอางัวมาปล่อยให้มันหากินอยู่ทุ่งเลาะทุ่งเองเลย มันหากันเลาะ กินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ปล่อยให้มันแบบเป็นอิสระเลยลมดีแฮงค่ะลมดีแฮงเดี๋ยวหนูจะพาไปเบิ่งหม่องใส่น้ำมันเอาไว้ให้มันกินยามบ่อยู่ ยามปล่อยมันนะคะไว้มันไปกินน้ำอยู่ไส นี่นะคะ เดี๋ยวจะตักไว้ให้มันแบบนี้ให้มันมากิน มันพามากินมันก็ลงมากิน